คืนส่งท้ายปีนะคะ เรามาดูกันบรรยากาศ รอบๆบ้าน <chuckles> คุมไต้ร้องเพลงให้ถืกคีย์แหน่เด้อค่ะ นี่นะคะ อันนี้ ขวามือของบ้าน หน้าบ้าน ซ้ายมือนะคะ บ้านเราก็จะเงียบๆหน่อยนั้นหลังบ้านนะคะ ไฟระยิบระยับ เดี๋ยวเราจะมาดูพลุกัน เริ่มแล้วนะคะ ใช่แล้ว ได้ยินเสียงพลุแล้ว ก็จะมีดาว เรามาชมดาว อุ้ยหนาวจัง สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูพลุ เหลืออีกประมาณ4นาทีนะคะ บ้านนี้ก็ร้องเพลง บ้านนี้ก็ร้องเพลง บ้านนั้นก็ร้องเพลง เอามาดูทางนี้นะคะ อันนี้ก็ร้อง เด้งดึง ทางนี้เด้งดึง ทางนั้น อะไรก็ไม่รู้ โอ้ นู่นพลุกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะคะ เห็นแต่ไฟ ระยิบระยับ ใกล้แล้ว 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 เหลืออีก3นาที เดี๋ยวเราจะมาดูพลุ เฉลิมฉลอง ส่งท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ นั่นก็คือแสงที่เขาจุดพลุนะคะ นี่ทางนี้มาดูทางนี้กัน นู่น ส่วนเราก็นอนเคาน์ดาวน์กันไป <chuckles> ร้องเพลงให้ถูกคีย์แหน่เด้อค่ะ ขึ้นใต้ขึ้นเหนือ ทางนู้นก็เริ่มจุดแล้วอะ มันมีแสง ทางนู้นปล่อยโคม น่าจะเป็นอยู่วัด เหมือนอยู่วัดภูน้อยเลย อยู่วัดก็จะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ไม่ได้ไปเลย โอ้ ทางนู้นจุดแล้ว และอีก2 นาทีนะคะ เราจะส่งท้ายปีไปพร้อมๆกัน เริ่มแล้วนะคะทางนู้น อีก1 นาที นี่นะคะ อุ๊ย ไม่รู้จะดูฝั่งไหนก่อน นั่นก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัด เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนนะคะ พลุได้เริ่มขึ้นแล้ว Happy New Year 2025 สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน และอีก1 นาที เราจะรับถอยหลังไปพร้อมกัน ขอบคุณ1ท่านนะคะ เราจะพามาดูพลุกัน นี่ ว้าว โอ้ย นี่ สวยงาม สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year เสียง คือกระทึกครึกโครม เรามาดูตรงนี้ดีกว่าใกล้ดี ว้าว รอบด้านเลย เฮ้ย สวยมาก ว้าว อันนี้น่าจะหมดแล้วดูตรงนั้น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะ เริ่มหมดแล้ว ทางนู้นปล่อยโคม มาดูทางนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะไกลหน่อย นู่น สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข เป็นการเริ่มต้นปีที่ดี อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ โอ้ หนาวก็หนาวนะคะ อยากดูก็อยากดู สวัสดีปีใหม่สองท่านค่ะ เราจะมาดูพลุกัน ฝั่งนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็จะไกลหน่อย รอฟังเสียง เสียงแบบ มีทั้งพลุทั้งดาวนะคะ ต้นไม้บังก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นการปล่อยโคมไฟ ใช่หรือไม่ เอาดูฝั่งทุ่งนานะคะ ก็จะเป็นพลุเล็กๆ น่าจะหมดแล้วนะคะ อ๋อ ฝั่งนู้นยังเหลือ ยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้ ทางนู้นก็น่าจะเมาแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นร้องเพลงเมาแล้ว <chuckles> สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ยังเหลืออีกฝั่งนู้น เป็นยังไง วัวเป็นยังไง
งัวมันก็ตื่นๆนะแต่มันบ่
อืม
จักหมาไผแล่นวนมั่วซั่วไปเบิด
เหรอ
ซุมนี้คือสิเบิดแล้วล่ะเนาะ
หมดแล้วนี่ เมื่อกี้นะจุดแล้ว เดี๋ยวทางนู้นอยู่
แม่สมเด็จที่มันหลาย
โอ้ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ปล่อยโคมไฟแล้วก็จุดดอกไม้ไฟ เยอะอยู่ฝั่งนู้น ทางนู้นเขาปล่อยโคมอะ ปล่อยโคมไฟนะคะ สวัสดี3ท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดี อันไหนที่ผิดพลาดไปเราก็ กลับมาแก้ไขในปีนี้ อาจจะแก้ไขไม่ทันนะคะ แต่เราก็ทำทุกวันให้มันดีขึ้น ให้มันดีที่สุด เนาะ ว้าว ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง ว่าจะไปนอนนะคะ แต่ว่าเห็นเขาจุดพลุเพิ่มก็เลยดู โอ๊ย คุ้มใต้ร้องเพลงให้ถูกคีย์แหน่เด้อค่ะ <chuckles> ม่วนๆค่ะ เขาเจ้าม่วนเราก็ม่วน เดี๋ยวนอนฟังเขาร้องเพลงนะคะ ทางนู้นน่าจะเป็นการปล่อยโคม แสงไฟยิบยิบยับยับ สวัสดีหนึ่งท่าน อู้อู้อู้ อุ๊ย นี่ไงโคมไฟ นี่ ทางนู้นเยอะเลย ด้วยทางนี้ก็มี ปล่อยโคมไฟ ท มืดๆอันนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นไฟทุ่งนา หมาก็ตกใจ โคมไฟ แล้ว หนาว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  ทางพู้นเพิ่นก็ได้ที่แล้วนะคะ เพิ่นก็ร้องเพลงม่วนว่าซั้น คนฟังก็จะนอนฟังต่อไปนะคะ Happy New Year นะคะทุกคน สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว เนื่องจากว่าอากาศเย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมัสซีศรีสยาม วันนี้เรามาเคาน์ดาวน์กันนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปเบิ่งพลุแล้วบัดทีนี้เรามาเบิ่งเขาปล่อยโคมไฟนะคะ ส่วนบ้านเราก็จะเงียบๆนะคะ อันนี้ปล่อยโคมไฟ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน โอ้ยฝั่งนู้นยังมีดอกไม้ไฟเหลือ เดี๋ยวให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อทาง ใครน้อนี่ ยังเหลือนะคะ ยังเหลือ โคมไฟ ที่จริงก็ว่าจะนอนหลับไปแล้วนะคะ แต่ที่ยังไม่นอนเพราะว่าเป็นห่วงหมา เป็นห่วงหมากับห่วงวัวค่ะ กลัวมันตกใจ แต่ก็เอาเข้าไว้ในบ้านแล้วนะคะ สงสารนาง ดูโคมไฟค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ที่สำคัญวันที่2ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ <chuckles> ไปแล้วโคมไฟ ฝั่งนี้เพิ่นก็จะร้องเพลงค่ะ ทางพู้นก็จะร้องคือกัน เราก็นอนฟังไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไรก่อน สตริงลูกทุ่งเพื่อชีวิตมาเบิดค่ะ ไปแล้ว ดูดาวไปด้วยนะคะ ดูดาว อ้าว แบตก็จะหมดแล้วนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ขอตัวหลายรอบแล้วแต่ยังไม่ไปเลย <chuckles> สวัสดี2ท่านนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขสดใสสมหวังตลอดปีและตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ